โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา รีเทสเจสสิก้าหลังจาก คลิปก่อนที่รีเทสบาทหลวงไปแล้วก็ปั้นมาแล้ว ที่จริงก็จะมาปั้นเจสสิก้าเอา กบฟรีนะ กบอันต้าฟรี ตอนนี้ตู้ก็มีนะเพิ่มโอกาส เจสสิก้า บาทหลวงก็ถ้าใครอยากได้ก็ไปสุ่มหากันนะ แล้วก็มีอุปกรณ์นะ เป็นไมโครโฟน8ดาว ก็ใครอยากได้ก็ไปสุ่มนะมีโดนแน่นอนนะครับผม เป็นของพลังนะ ไปใส่ตัวไหนก็ได้นะครับผม ตัวไหนก็ได้ที่เราอยากให้มันโดน สุ่มเพิ่มหน่อยเปิดได้ ตัวนี้ มาอ่าน skill ของเจสสิก้าแม่ชีกันเลยแล้วกันนะว่ามี skill อะไรบ้างอันนี้ก็ skill แปลงโฉมเป็นจอมโจรนะครับผม เพิ่มการต้านทักษะนะฮะ 40% 10 วิ เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ 130 เป็นเวลา 10 วินะ เหมือนเคียวกะไหมวะเนี่ย เอามาดู skill นี้ ยิงหน้าไม้นะยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูยกเลิกผล buff ของศัตรูสร้างความเสียหาย 2,800% ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังด้วย ก็ เหมือนเคียวกะแต่ว่ามีทะลุอมตะนะ แต่ว่าไม่มี buff อมตะนะมีแค่ buff วิ่ง น่าจะนะ มาดู9ดาว9ดาวก็มี โจมตีครั้งสุดท้ายนะฟื้นฟูแร่ธาตุแล้วก็ต่อต้านการหลงเสน่ห์นะครับผม แล้วก็มี skill นี้นะ เมื่อออกปฏิบัติแล้วจะมีโอกาสสูงที่จะทำให้ศัตรูชนิดพลังเนี่ยกระเด็นถอยหลังนะแล้วก็มี จะยกเลิกทักษะอมตะนะก็คือทะลุอมตะ ก็ปล่อยออกไปก็มีโอกาสทำให้ศัตรู ชนิดพลังเนี่ยทั้งหมดกระเด็นถอยหลังนะ แล้วก็ยกเลิกทักษะอมตะด้วยนะ ล้อนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปเล่นกันนะคือมันจะทำให้แบบสายฟรีเนี่ย เติบโตอย่างรวดเร็วเลยนะเพราะว่ามัน ได้ กบอันต้านะแล้วก็มีเนี่ย กบแบบ กบ9ดาวนะถ้าแบบ เดือนเท่าไหร่วะ 9.5 นะ ใช่ไหมวะ ถ้า 9.5 ใครได้กบมานี่1 2 3 ตัวนี่คือเดือนนี้แม็ก1ตัวเลย โคตรดีดีลากันเยอะแหละมาปั้นเจสสิก้าสุดตึงเลยแล้วกัน กบมี5ตัวพอดีเลยปะ ปั๊บ สลับมาแล้ว เดี๋ยวไป เอากบ ฟรีก่อน ปั๊บ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ไปขโมยเกียร์มาแล้วนะ ก็เป็น ธนูรองเท้ากระเป๋านะธนูนี่ก็จะได้ damage นะแล้วก็มีอัตราการใช้ skill นะแล้วก็ความเร็วโจมตีนะ ส่วนชิ้นนี้ก็เอามาลดแร่นะแล้วก็จะได้ ความเร็วเคลื่อนที่กับต้าน skill นะอันนี้ก็ใช้ skill กับหลบ skill แล้วก็มีพลังชีวิต นิดนึง เดี๋ยวมาอัปเกรดสัก หน่อย วันนี้วันจันทร์นะเพิ่ม การอัพตอนนี้พลังโจมตีอยู่ที่2ล้านนะ พลังชีวิตอยู่ที่3ล้านความเร็วโจมตีนะก็ได้บวกมา อีก120เลยแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่บวกมาอีก48ระยะโจมตีอยู่ที่250นะ อัตราใช้ skill 1โอ้ skill 2บวกมาอีก105นะ รอ skill 1เนี่ยอยู่ที่12นะ รอเวลาทักษะ skill 2ก็อยู่ที่9วิ ความแม่นยำนะอยู่ที่20การสร้าง Ranger อยู่ที่9วิ แร่ใช้อยู่ 1,400 นะแต่ว่าตอนนี้ลดมาแล้ว471นะ แต่ว่าเดือนนี้มันก็ ลดเวลาผลิตอยู่นะ ใช่ไหมกับลดแร่เนี่ย ลดเวลาผลิตกับลดแร่ รีเทส ที่ stage หลักก่อน stage หลักก็ รีวิวด่าน เดิมแล้วกัน400 396ด่านปราบเซียนสุดตึง มา บัฟหน้าป้อมยีดบัฟโคตรเท่ วิ่งอย่างเร็ว บัฟโคตรเท่ แต่ยังไม่เห็น skill ออกเลยนะ บัฟนี่ยิงแล้วยิงแล้ว ยิงแล้วกระเด็นอยู่นะ บัฟโคตรเท่ ผมชอบท่าบัฟอะเท่จัด ถ้าบัฟโคตรเท่อะ นี่ค่ายิงก็เท่นะ ปั้นแม็กซ์จะดีกว่ามากเนี่ยเท่ไป โอ้ถึงจะยิงไม่แรงแต่เอามาแบบกวนกระเด็นได้นะ ดูดิ โอ้โห โคตรเท่อะบัฟอะ เย้ ดูดิดูดิเท่จัดเท่จัด เท่จัด เท่จัดนี่ โอ้โห โคตรเท่ โอเคโอเค เดี๋ยว จัดทีมใส่ PVP หน่อยแล้วกัน เอาดุริยางออกมาก่อน พักก่อนดุริยางลอง ใช้ เฮ้ยทีมป้องกันผมชนะได้ไงวะเนี่ย ชนะ4รอบติดเลย โอ้โห ตึงไงทีมผมมันตึงไง อาศัยทีมนี้แล้วกันนะ รีเทสเฉยๆ โอเค มา นี่ไง นี่ไง เจเทนกาแบกจัดไง นี่บัฟโคตรเท่ นี่มันก็ skill อยู่นะ มันจะกระโดดไปข้างหน้าแล้วก็ skill เท่อยู่นะ คือแบบ ถ้าใครชอบแบบ เพราะว่ามันเท่ก็ปั้นมาเลยนะ ผมว่ามันเท่ดีนะ ลอง test ทีมนี้ดูแล้วกัน เผื่อสู้ได้ ปั๊บปั๊บออกมา buff buff โคตรเท่ บอทชอบจับแข็งจัดเลยนะ แต่ว่าเจเทนกาผมก็แบกอยู่แล้ว นี่เห็นกระเด็นอยู่นะ ไม่รู้กระเด็นจาก skill เทนกาหรือว่าจากเจสสิก้าเหมือนกันนะ ไม่ได้สังเกต ชิวๆเลย เดี๋ยวได้เกียร์คิดมันมาอีก โอ้ ทีมผมนี่ ตึงขึ้นอีก 800 ระดับ ล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้ ตึงจัด สู้ชนะไหมวะเนี่ยทีมแบบนี้เนี่ย มีเทนกะ แบกตัวเดียว เจเทนกะจะแบกไหวไหม เหมือนเขาแบบเป็นทีมแบบแจกแต้มนะ โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ อีนี่เจสสิก้าสวยสวย เจสสิก้าเอาเรื่องอยู่ว่าไปแล้วอะ เอามาตากันไว้แล้วกัน เจสสิก้าก็ นี่ไงนี่ไงยิงไปอีกรอบ กระโดดไปยิงนะ ตายแล้ว เจเทนกาแบกอย่างเดียว เดือนนี้ก็ถือว่า ยังใช้แร่น้อยอยู่นะ เพราะว่ามันมีบัฟนะ แต่หลุดเดือนนี้ไปก็ แร่ก็ถือว่าใช้กลางๆนะ ก็ไม่เยอะไม่มากจนเกินไป โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับรีเทส ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะถ้าใครชอบก็ลองปัดแม็กดูนะ ก็กิจกรรมกระดานหมุนก็อย่าลืมไปเล่นนะ สายฟรีอย่างเราเนี่ยก็จะ ได้เก่งขึ้นนะรวมถึงผม ใน ID นี้นะ จริงๆก็ทุก ID นั่นแหละ โอเคสำหรับเจสสิก้าก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับผมกระเด็นก็ถือว่ากระเด็นอยู่ บัฟโคเท่ แต่ว่ายังไม่ลองใช้ hyper นะใช้อาตาก็พอละขี้เกียจ กบตอนนี้ผมก็มีพอจะปั้น max ได้1ตัวนะ23นะ จะปั้นเลยซะบ่นี่ โอเคก็ถือว่าใช้งานได้ดี ฝากกิวหน่อยแล้วกันนะครับผม F ตัวใหญ่ UDKO นะ ตอนนี้ก็เป็น guild war อยู่นะ ก็ ถ้าใครยังไม่มีกิลก็ลองเข้ามา ช่วยผมตี guild raid guild war ได้นะ เจสสิก้าเข้าไปเลย โอเคนะ FUDKO นะครับผมตอนนี้มีอยู่27คนนะ ก็มี ID ผมอยู่ในกิลนี้ทุก ID นะ แล้วก็ใครอยาก add เพื่อนก็ add มาได้นะครับผม807 A ตัวเล็ก617 E ตัวเล็กนะครับผมก็ add มาได้นะสำหรับ ID สายฟรีจริงๆนะจ๊ะของผมนะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ